All New Triton Black Edition ของเรานั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมให้กับลูกค้าไปเนี่ย ของแถมที่ผมให้กับลูกค้าไปมีอะไรบ้าง มันสวยมาก ตัวจริงมันสวยมาก ไอสิ่งที่มันตกแต่งมาความเป็น Black Edition ความเป็นสีดำเนี่ย มันทำให้ตัดกับสีขาวได้ดีเลยทีเดียว ล้อเดิมๆก็สวยแล้วนะครับ ขับล้อเดิมๆไปก่อน ใช้อย่างนี้ไปก่อน กล้องมันเฉียงมาประมาณนี้ มันทำให้รัศมีการมองเนี่ยมันกว้างมากขึ้นนะครับ ฉายนู่นอ่ะยังเห็นเสาต้นนั้นอยู่เลยนะฮะ น่าเสียดาย รออนาคตช่วง Minor Change ไม่รู้จะให้มาไหม กล้องรอบคันเนี่ยใดๆก็แล้วแต่ชัดมาก แต่ผมมีเซอร์ไพรส์แน่นอนว่าผมติดตั้งอะไรไปให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ถ้าอยากได้ Ultra หรือ Black Edition เนี่ยชั่งน้ำหนักดีๆแล้วกัน มันไม่ยอมให้มาทำไมเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ให้มาแค่ที่วางแก้วน้ำเอง โปรโมชั่นพยายามจะอัดมาเรื่อยๆ สิ้นปีผมไม่รู้จะมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมอะไรไหมทักมาพูดคุยกัน สวัสดีครับ ผมเซลล์บอสขายรถนะครับ วันนี้ผมก็มีรถหนึ่งรุ่นจะมาขาย นั่นก็คือ Mitsubishi All New Triton Black Edition ของเรานั่นเองนะครับ คลิปที่แล้วเคยทำสีเทาไว้แล้ว อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ก็คือเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ผมจะพามาเจาะ detail กันว่าสิ่งที่ผมให้กับลูกค้าไปเนี่ย ของแถมที่ผมให้กับลูกค้าไปมีอะไรบ้าง แต่เราจะมา recap ในเรื่องของออปชันกันอีกรอบนึง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับออปชันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ ADAS ความปลอดภัยขนาดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยผมเคยรีวิวออปชันไว้หมดแล้ว อยากดูคลิปคันที่เป็นสีเทาก็ไปตามดูที่คลิปนี้ได้นะครับ ส่วนคลิปนี้คือคันสีขาวนะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าสิ่งที่ผมให้กับลูกค้าไป และออปชันที่มันอยู่ในรถคันนี้มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์ของผมก่อนนะครับ นี่คือ Mitsubishi All New Triton นะครับ Black Edition Gear Auto นั่นเองนะครับ ราคาของเจ้าตัวจะอยู่ที่ 127,000 บาท ถ้าสีขาวเพิ่มอีก 10,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสิ่งที่ผมให้กับลูกค้าไปมีอะไรบ้าง ออปชันเดิมๆจากโรงงานมีอะไรบ้าง ขุมพลังที่เขาให้มานะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ Hyper Power นะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร เพียงพอไหมผมมองว่าเพียงพอแล้ว กระจังหน้าสีดำเงา ออกแบบขนาดใหญ่ มีรูระบายความร้อนที่ดีนะครับ ก็คือกระจังหน้าเป็นแบบ honeycomb นะครับ รับอากาศได้ดี มันก็ส่งผลต่อเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟ daytime ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ คิ้วตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ ผมมองว่ามันสวย คือถ้าสีเทารถสีเทาแล้วอุปกรณ์ตกแต่งตรงนี้เป็นสีดำมันจะอะไรแบบกลืนๆกันนิดนึง ทีนี้พอมันเป็นสีขาวแล้วแบบมันสวยมาก ตัวจริงมันสวยมาก สีขาวเราไม่เหมือนชาวบ้านเขา เราแตกต่างจากชาวบ้านเขา สีขาวของเราคือสีขาว Diamond White มันจะออกประกายฟ้าๆ ไม่ใช่เหลืองๆแบบขาวมุกแบบนั้นนะครับ อันนี้ขาวประกายเพชรนะ ในส่วนของชายกันชนล่างด้านหน้าไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดิมๆจากโรงงานก็สวยแล้ว ก็มีเซ็นเซอร์ให้ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้แสดงว่ามันมีเซ็นเซอร์รอบคัน มีกล้องมองภาพด้านหน้าให้แสดงว่ามีกล้องมองภาพรอบคัน คันนี้ยังไม่มีในส่วนของ Adaptive Cruise Control ให้ แต่มีในเรื่องของ FCM ให้ FCM คืออะไร FCM ก็คือระบบช่วยเตือนกันชนด้านหน้าตรง พร้อมช่วยชะลอความเร็วยันหยุดนิ่งเลย อันนี้เรามีให้ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่าว่ารถเดิมๆจากโรงงานมีอะไรบ้าง และสิ่งที่ผมให้กับลูกค้าไปมีอะไรบ้าง พอมองมาจากด้านข้างแล้วรถมันค่อนข้างใหญ่เนาะพอมันเป็นสีขาวเนี่ยผมมองว่าไอสิ่งที่มันตกแต่งมาความเป็น Black Edition ความเป็นสีดำเนี่ยมันทำให้ตัดกับสีขาวได้ดีเลยทีเดียว ล้อนะครับขนาดขอบ 18 นะครับไซส์ยางที่ให้มาคือ 265 60 R18 ล้อจะเป็นสีดำขอบ 18 เป็นล้อแม็กนะครับ ยางก็จะเป็น Bridgestone ล้อเดิมๆก็สวยแล้วนะครับ ขับล้อเดิมๆไปก่อน ใช้อย่างนี้ไปก่อน และในเรื่องของระบบเบรกอัจฉริยะที่เขาให้มาก็จะมีในเรื่องของระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหันระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรก ระบบเสริมแรงเบรก ระบบช่วยตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมเสถียรภาพตัวรถ ระบบป้องกันการลื่นไถลหรือป้องกันล้อหมุนฟรี 6 อย่างนี้ที่เขามีให้ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงา เป็นสีดำเงา มาพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้าง ความปลอดภัยของกระจกมองข้างมีอะไรบ้าง มีไฟเลี้ยวแล้วหนึ่ง มีกล้องมองภาพด้านข้าง แสดงว่ามันมีกล้องมองภาพรอบคัน รถคันนี้มีกล้องมองภาพรอบคันครับ ในส่วนของกล้องเนี่ยไม่ได้จิ้มลงพื้น กล้องมันเฉียงมาประมาณนี้ มันทำให้รัศมีการมองเนี่ยมันกว้างมากขึ้นนะครับ ฉายนู่นอ่ะยังเห็นเสาต้นนั้นอยู่เลยนะฮะ แล้วก็มี blind spot warning ให้ blind spot warning ก็คือระบบช่วยเตือนมุมจุดอับสายตา อันนี้เป็นประโยชน์ และในส่วนของบันไดด้านข้าง ขนาดใหญ่ เท้าผมอะไซส์ประมาณ 44 เนี่ยครึ่งเท้ากว่า ผมยังเอาลงอยู่เลยและเหยียบได้ด้วยแข็งแรงนะครับ และตกแต่งด้วยคิ้วตรงนี้เดิมๆอ่ะ ถ้าเป็นรถแบบ All New Triton รุ่น Ultra ปกติที่ไม่ใช่ Black Edition เนี่ย มันจะเป็นสีบรอนซ์ อันนี้เป็นสีไทเทเนียม ผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นความไทเทเนียม มันสวยนะครับ ใส่เล็กๆ น้อยๆ มาเนี่ย มันเพิ่มความเป็น Black Edition ได้ดี มันเพิ่มความเท่ได้ดีแล้วนะฮะ ไม่ต้องใส่มาเยอะนะ กันสาดด้านข้างของแท้ Mitsubishi Motors อันนี้เราแถมให้นะครับ มีกิ๊บล็อกอย่างดี สติกเกอร์กันรอยมือเปิด ลาย Kevlar นะครับ ให้มันอยู่ในหลุมพอ แต่พอมันอยู่ในหลุมเราก็จะไม่ได้ติดเป็นฟิล์มให้ลูกค้า เป็นฟิล์มมันก็แลดูไม่มีอะไรมันธรรมดาไป เราก็เลยติดเป็นสติกเกอร์กันรอยมือเปิดลาย Kevlar ให้ และมีสัญลักษณ์ไททันตรงนี้ให้ มือเปิดเป็นสีดำเงาครับ ก็เพิ่มความเป็น Black Edition เข้าไปนั่นแหละนะ มาพร้อมปุ่ม Smart Entry ด้านข้าง มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะ ไอ้ปุ่มแบบเนี้ย แต่ไอ้ปุ่มแบบเนี้ยมันใช้งานเฉพาะก็ต่อเมื่อกุญแจอยู่ใกล้นะ ใช่ว่ากุญแจอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนี้กดเปิดได้ กดเปิดไม่ได้นะฮะ มันป้องกันการโจรกรรมให้กับลูกค้า นี่ตอกย้ำความเป็น Black Edition อีกนิดนึงด้วยสติกเกอร์ด้านข้างที่เขียนว่า Black Edition สวยนะ สวย สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าว่าสิ่งที่ผมให้กับลูกค้าไปมีอะไรบ้าง และเดิมๆจากโรงงานมันให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สิ่งที่ด้านหลังเขาให้มาเนี่ยเดิมๆจากโรงงานมีอะไรบ้าง คือด้านหลังผมต้องบอกก่อนไม่ได้ไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะฮะ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะครับ ไฟถอยยังไม่ใช่ LED นะครับ ไฟเลี้ยวยังไม่ใช่ LED น่าเสียดาย รออนาคตช่วง Minor Change ไม่รู้จะให้มาไหม แต่สิ่งที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ตรงนี้มาเป็น LED น่ะ มันเปลี่ยนง่าย ราคาไม่แพงนะครับ ตรงนี้สปอยเลอร์ขนาดใหญ่ เอกลักษณ์ของ Mitsubishi All New Triton เขานะครับ แล้วก็มือเปิดตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับ มีกล้องมองภาพด้านหลังให้ ก็คือช่วยขณะถอยจอดนั่นแหละ ก็เป็นประโยชน์ทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคันนะครับ กล้องรอบคันเนี่ยใดๆก็แล้วแต่ชัดมากนะฮะ ไฟเบรกนะครับดวงที่ 3 ตรงนี้มีให้ เปิดหน่อย ไฟท้ายไม่หายแล้วนะครับ คือถ้าจะถอดไฟท้ายอย่างที่ผมแจ้งไปแล้ว ในทุกๆคลิปว่าไฟท้ายต้องถอดจากด้านใน ทีนี้พอมันมีมือเปิดตรงเนี้ย มันมีที่ล็อกฝาท้ายให้ด้วย Mitsubishi All New Triton มีที่ล็อกฝาท้ายให้นะ ตัวก่อนไม่มี ตัวเก่าหน้านั้นไม่มีนะครับ แล้วไม่รู้ว่าค่ายอื่นมีให้ไหม ถ้าไฟมันหายมันแพง มันแพงมากนะครับ 30,000 ถึง 40,000 กระบะ liner ของแท้ Mitsubishi เราแถมให้นะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของด้านล่างนะครับ กันชนท้ายสีดำเงา มันก็ยังมีตกแต่งตรงนี้เข้ามาอีก ตกแต่งตรงนี้ด้วยสีไทเทเนียมนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์ด้านหน้านั่นแหละ ก็คือมีเซ็นเซอร์รอบคัน อันนี้ก็ขนาดใหญ่แข็งแรง และยังมีระบบ RCTA RCTA คืออะไร RCTA คือระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังออกจากช่องจอด อันนี้เราก็มีให้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าว่าสิ่งที่ผมให้กับลูกค้าไปมีอะไรบ้าง อาจจะไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของออปชันแต่ผมมีเซอร์ไพรส์แน่นอนว่าผมติดตั้งอะไรไปให้กับลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าภายในห้องโดยสารสิ่งที่ผมให้กับลูกค้าไปมีอะไรบ้าง เดิมๆจากโรงงานมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเรื่องระบบความปลอดภัย ADAS ต่างๆเนี่ยเรามีให้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง อันนี้เรามีให้นะครับ คู่หน้าครับ หัวเข่าม่านนิรภัยทั้งสองฝั่ง และก็เบาะของผู้โดยสารตอนหน้าและผู้ขับขี่ อันนี้คือสิ่งที่เราให้ไปที่เปิดตรงนี้หุ้มหนังคอนโซลหน้าหุ้มหนัง เป็นแบบ soft touch นะครับ เปิดช้าๆ soft touch นะฮะเปิดช้าๆ ช่องแอร์เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์โครเมียมตกแต่งเข้ามาให้เสียดายถ้าให้เป็นสีไทเทเนียมก็จะสวยนะครับ ที่มันอยู่ใน Athlete นั่นแหละอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะ แต่เขาไม่ให้มาเขาให้เป็นสีบรอนซ์ก็คือภายในของรุ่น Ultra เลย อย่าลืมครับว่า Black Edition ราคาเท่ากับรุ่น Ultra นะครับ ถ้าอยากได้ Ultra หรือ Black Edition เนี่ยชั่งน้ำหนักดีๆแล้วกัน เบาะนะครับ เบาะเป็นแบบเบาะหนังนะครับ ก็วัสดุหนังอย่างดีนะฮะ เบาะผู้โดยสารตอนหน้ายังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เป็นแบบปรับด้วย manual อยู่นะครับ จะให้ไฟฟ้าเฉพาะตำแหน่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ แต่ให้มาเป็น8ทิศทางเลยนะเบาะไฟฟ้า สิ่งที่พิเศษเลยที่ผมติดตั้งเข้าไปให้กับรถคันนี้คืออะไรรู้ไหมครับ Triton รุ่น Ultra Black Edition Triton รุ่น Ultra Triton ทุกรุ่น มันไม่ยอมให้มาทำไมเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ให้มาแค่ที่วางแก้วน้ำเองนะฮะแต่ไม่เป็นไร Mitsubishi เรามีให้นะครับ ถ้าเรียกร้องกันมาเรามีให้ นี่มีให้แล้วที่วางแก้วน้ำสำคัญนะ ผมเป็นคนที่ติดเหมือนกันนะครับ ชอบวางแก้วน้ำไว้ตรงนี้ คือต่อให้มันมีตรงนี้ก็เหอะ แต่เราไม่ถนัดเวลาเราขับ ผมอยากได้ตรงนี้ ผมเป็นคนที่ติดกาแฟ ขับรถไปต้องดื่มกาแฟไปประมาณนี้ ผู้โดยสารตอนหน้าเขาก็ คือมันไม่ถนัดถ้าอยู่ตรงนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งพอมันเป็นช่องแอร์ใช่ปะมันจะรักษาอุณหภูมิความเย็นให้กับคุณด้วย เวลาคุณเอาแก้วน้ำวางตรงนี้ เปิดแอร์ใส่ มันจะเย็นอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่ตู้เย็น แต่มันรักษาความเย็นให้คุณได้นะครับ ผมมองว่ามันสำคัญ เนี่ยเรามีให้ ก็เก็บได้ เปิดได้ เก็บได้ แยกย่อยเข้าไปอีก จะวางของวางเหรียญตรงนี้ก็วางได้นะฮะ หรือจะวางแก้วน้ำก็วางได้เช่นกัน จอนะครับ ขนาด 8 นิ้ว มันเล็กกว่ารุ่น Prime รุ่น Pro อยู่แล้ว เพราะมันมีปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ที่สามารถควบคุมอะไรต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปุ่มเพิ่มแสงลดแสงนะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุ FM AM ปุ่ม Audio เมนู Map Camera กล้องมองภาพรอบคันนะครับ แล้วก็กด back ย้อนกลับ เพิ่มเสียง volume ต่างๆ มีให้ ผมมองว่าไอ้ปุ่มพวกนี้สำคัญมาก แล้วก็ช่องแอร์นะครับ ขนาดใหญ่ ปรับทิศทางได้อะไรได้ แอร์รถคันนี้มี Max Cool ให้ด้วย ขึ้นชื่อของ Mitsubishi อยู่แล้ว Max Cool คิดอะไรไม่ออกขึ้นรถมาร้อนกด Max Cool อย่างเดียว เดี๋ยวเขาปรับอุณหภูมิให้ต่ำที่สุด ปรับลมให้เย็นที่สุดเองนะครับ กระจกมองหลังลูกค้าเคสนี้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติไปนะครับ จริงๆมันติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ แล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ ผมติดให้กับลูกค้าไปหน้าหลังเลย ด้านหน้ามีด้านหลังมีนะฮะ ช่องเก็บแว่นตรงนี้เป็นแบบ soft touch ไฟห้องโดยสาร ภายในหลังคาเป็นสีครีม นี่ ม่านตรงนี้นะครับ มีให้ มีกระจกให้ แต่ไม่มีไฟให้นะ นี่ ไม่มีไฟให้ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังสีดำนะครับ 3 ก้าน ด้านซ้ายเนี่ยควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงได้นะครับ ด้านขวาก็ยังไม่สามารถควบคุมในเรื่องของ Cruise Control ได้ เร็วๆนี้ เรามีโปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังจะทำกันอยู่ก็คือ Adaptive Cruise Control เสถียรกว่าเดิม เดิมทีที่เราติดไปมันคือ Cruise Control ธรรมดา แต่นี้เดี๋ยวเราจะมี Adaptive Cruise Control ให้ เราติดตามคลิปกันนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้ ตอนนี้เรากำลังทำอยู่ Adaptive Cruise Control นะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับ ปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทาง ขึ้น ลง ดึงเข้า ดันออก ก็ประมาณนี้ ยังไม่มี Paddle Shift ให้ แต่ถ้าอยากได้ Paddle Shift อยากติด Paddle Shift ผมมีให้ เปลี่ยนเกียร์ตรงพวงมาลัยอ่ะ เดิมๆจากโรงงานไม่มี Athlete ยังไม่มีเลย เรามีให้ด้วย เอาสิ เกียร์ก็คือเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นแหละครับ ก็ปกติทดเกียร์เองได้อะไรเองได้ มันทดเกียร์เองตรงนี้ได้ เสียดายถ้ามี Paddle Shift ก็มันเลยทีนี้เวลาขับโคตรมันนะฮะ เรือนไมล์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับ ก็ขนาด 8 นิ้ว ผมมองว่าสวยงาม ไม่ต้องเป็นดิจิตอลจ๋าขนาดนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่มันยังเป็นมาตรวัดที่มันเป็นแบบเข็มอะผมมองว่ามันแม่นยำ แต่ก็ยังเพิ่มความสวยให้มาก็คือตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นแบบดิจิตอลเลย สวยเลยมีรูปรถบอกค่าต่างๆ ได้ควบคุมได้ง่าย ไม่ยาก การปัดน้ำฝน ด้านไฟเลี้ยวเปิดปิด อันนี้คือปกติทั่วไปที่รถทุกคันมีให้อยู่แล้วนะฮะขออนุญาตไม่เจาะ detail นะ ตรงคอนโซลกลางสิ่งที่เขาให้มาที่จุดบุหรี่นะครับ ที่ชาร์จแบต Type C Type A มีให้นะครับ Push Start Wireless Charger ตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นสีดำเงา Piano Black โคตรสวย สวยจริงนะครับ มันก็เพิ่มความเรียบหรูมา เบรกมือยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะครับ ไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะ ผมมองว่าไม่จำเป็นนะฮะ คอนโซลกลางนี่ที่เท้าแขนโคตรดี มันทำให้ลักษณะการขับของเราเนี่ย มันขับสบายขับแล้วไม่เมื่อยนะฮะ โอ้โหถ้ามี Adaptive Cruise ด้วยยิ่งไม่เมื่อยใหญ่เลยนี่ถ้าขับอย่างนี้เลย เออ ก็ประมาณนี้ขอขายของนิดนึงนะฮะมือโหนตรงนี้มีให้นะฮะ แอร์บนเพดานนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Ultra เนี่ยแอร์มันจะอยู่บนเพดาน มันดึงลมจากด้านหน้าไปนะ ถ้าสมมุติเราเพิ่มความเย็นตรงนี้ คือมันมีลมอยู่แล้วด้านหลัง แต่มันจะดึงความเย็นจากด้านหน้าไปนะ มันจะมีช่องดึงตรงนี้ และช่องระบายออกด้านหลังอีกทีหนึ่งนะฮะ แผงตกแต่งประตูนะครับ ตกแต่งด้วยหุ้มหนัง บุหนังสีดำ เดินเส้นด้ายสีขาว มือเปิดตรงนี้ยังเป็นสีโครเมียมอยู่ ภายในก็ยังเป็นสีที่อยู่ในรุ่น Ultra อยู่ ปุ่มตรงนี้ A off Start นะครับ มาตรฐานของรถที่อยู่ในประเทศไทยณปัจจุบันจะมีหมดแล้วนะครับ ก็คือช่วยลดมลพิษนะครับ เพิ่มรังแสงเรือนไมล์ลดลำแสงเรือนไมล์ตรงนี้มีให้ แผงควบคุมกระจกมองข้างนะครับ พับเองได้กางออกเองได้ อย่างนี้มีให้ รถคันนี้ถ้าความเร็ว 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจะล็อกให้อัตโนมัติ กระจกด้านข้างนะครับ ที่เป็นม่านเนี่ย ฝั่งผู้ขับขี่จะเป็นแบบออโต้ นอกนั้นยังไม่ใช่ออโต้นะครับลำโพง 1 2 3 4 5 6 เยอะแล้ว เสียงมันดีมาก ลองมาฟังกันก่อนได้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปสรุปคลิปด้านหน้ากันดีกว่าว่า สิ่งที่ผมให้กับลูกค้าเคสนี้ไปมีอะไรบ้าง และโปรโมชั่นของมันตอนนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก็ถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ เรามาสรุปโปรโมชั่นกันดีกว่านะครับ โปรโมชั่นสิ่งที่ผมให้กับลูกค้าไป ส่วนลดก็มีระดับหนึ่งเลยแหละไม่น้อยนะครับ ดอกเบี้ยตอนนี้ถูกมากไม่แพงนะครับ ตอนนี้ช่วงท้ายซีซั่นแล้ว ช่วงท้ายของปีนี้แล้วโปรโมชั่นพยายามจะอัดมาเรื่อยๆ สิ้นปีผมไม่รู้จะมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมอะไรไหมทักมาพูดคุยกัน หากลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ย ผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อไว้ด้านล่างนี้ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ